สวัสดีครับอยู่ที่คลิปช่องแล้วแต่ปุ๊อีกเคยนะครับ หลังจากบรรยากาศมื้อนี้มื้อคืนนี้ฝนตกนะครับอ่าตื่นมามื้อนี้ก็เลย สดชื่นอีกแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยนะครับ เด็กน้อยมาเฮ็ดคอกไก่นะครับ มีการ กินหมูกระทะกันเมื่อคืนนี้ครับอยู่หม้องนี้ครับกับบรรยากาศฝนตก ก็เฮ็ดคอกไก่นะครับ แต่มื้อวานนี้ครับไว้ข้างล่างครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าครับโอ้ เย็นสำบายครับกับเช้าวันเสาร์นี้ เบิ่งเดี๋ยวก็สิไปให้ อาหารกบอาหารปลาครับพู้นครับคอกกบ นะครับ คอกกบ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งนะครับผม ปลาก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ บักม่วงก็ เริ่มใหญ่เป็นหน่วยครับผม อ่า บรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้สดชื่นเลยครับ มาเบิ่งกบเราครับ ครับ น้ำอาจสิขุ่นๆจักหน่อยครับถูกฝน ฮวกครับฮวก เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆจัก หน่อยนะครับเนาะ ครับให้เบิ่งบรรยากาศทางล่างนะครับ จักหน่อยหนึ่ง นะครับ หม้องนี้ แพลนว่าสิเฮ็ดคอกไก่นะครับ อ่าโซนข้างล่างหม้องนี้ครับผม มีกองเฟืองเหลืออยู่หม้องนี้ก็เลยสิเอาไป อ้อสังเกตกล้วยเครือนี้กำลังสุกครับ นะครับ นะครับอืม กำลังสุกครับสงสัยสิได้ตัดกล้วยครับผม กล้วยหลายเครือครับออกหุ่นนี้ ออกเป็นหุ่นเป็นหุ่นครับ สี่ห้าหกเครือครับ เดี๋ยวอ่า สิเอาเอาเฟี้ยงนะครับ เอาเฟี้ยงไป ใส่คอกคอกไก่ครับพอดีว่าได้ไก่แจ้มานะครับ ให้ให้คอกไก่ครับผม ให้เก็บเฟี้ยงก่อนครับผม น้องหันผมเก็บไว้ครับไม่ได้ถ่าย นี่ครับฝนตกเมื่อคืนนี่มันเปียกครับ เก็บเอาหมูข้างล่างมัน เปิดเอาหมูข้างล่างมันบ่ค่อยได้เปียกปานใด เอาไปให้คอกไก่เพราะว่ามันเป็นไก่แม่ลูกอ่อนนำครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไก่แจ้ครับผม นี่ครับเฮ็ดเฮ็ดมื้อวานนี่นะครับนี่ได้มามื้อวานก็เลยมาเฮ็ด ไปใต้ล่างครับผม นี่ครับมันสิมีแม่ลูกอ่อนครับผม นี่ครับกับไก่ไก่หนุ่มกับไก่สาวสองตัวครับ นี่ครับ ยัดเข้าไป ว่าเข้าไปบ่ได้ ครับ
ตีแล้วกัน
นี่ไล่ตอดเขาครับไก่แม่ลูกอ่อนครับ นี่ครับนี่ลูกอยู่ห้าตัวครับ สนใจติดต่อได้ครับผมขายบ่แพงครับ
ทางนี้เอาฟรี
แต่
ห้าร้อยครับ
ครับผมแต่ว่ารอรอมันใหญ่ก่อนครับ สิสิเพาะขายครับผม ไก่แจ้ครับ แล้วสิมีไก่ตีนำแม่นบ่ครับ สิเพาะขายครับผม คิดว่าครับ
คาดว่าสิเอานกยูง
บรรยากาศดีครับไก่ที่ได้เห็นบรรยากาศครับมันมันอยู่ใต้ล่างครับผมนี่ครับ อยู่แบบนี้เลยครับ มองไปก็สิเห็นวิวของเขาครับ
ก็เห็นอยู่
สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราก็สิมาให้อาหารปลาอยู่ระเบียงหม้องนี้นะครับ เบิ่งนะครับว่ามันสิขึ้นมากินบ่ ฝนตกมันสิบ่ค่อยกินอาหารดีปานใดนะ ครับปลาดุกครับ วิวบรรยากาศ ให้อาหารปลาอยู่ระเบียงครับผม นี่ครับเขาก็นั่ง หย่อนขาครับ เบิ่งปลาครับ มันมันมันหลายบ่หลายตัวครับผมเพราะว่ามันออกมาจากหนองสระครับหนองสระข้างล่างหม้องหั้นครับ มันบืนออกมาครับก็เลย มันมาอยู่ไร่นามันกลับเข้าไปบ่ได้ครับเดี๋ยวสิเอาตัวน้อยมาปล่อยอีกอยู่ครับ อ่ามาปล่อยอยู่ไร่นานี่ครับ ให้ท่าเบิ่งครับบรรยากาศ ครับผม สำหรับเช้านี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืม ติดตามช่องแล้วแต่ปุ๊ไว้นะครับผมกับบรรยากาศ บ้านสวนปีกแดงทองไฮ่ทองนาครับบ๊ายบายครับผม สิไปถ่ายงานต่อครับ